สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับข้อ สิบเก้าถึงยี่สิบ ได้พูดถึงพระเจ้าเป็นผู้ทรงสำแดงพระวจนะแก่ประชากร นะครับเรารู้ว่าพระเจ้าเนี่ยนะครับเป็นที่น่าสรรเสริญไม่ว่าจะเป็นพลังของพระองค์การเลี้ยงดูของพระองค์ที่เราได้ศึกษาผ่านไปแต่ตอนนี้ได้พูดถึงสิ่งที่พิเศษนะฮะพระคัมภีร์ได้กล่าวในข้อ สิบเก้า ยี่สิบ ว่าพระองค์ทรงสำแดงพระวจนะของพระองค์แก่ยาโคบสำแดงบทบัญญัติและกฎหมายของพระองค์แก่อิสราเอลพระองค์ไม่ได้ทรงกระทำเช่นนี้ต่อประชาชาติอื่นพวกเขาไม่รู้บทบัญญัติของพระองค์จงสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าพระคัมภีร์ตรงนี้ทำให้เราเข้าใจว่าที่อิสราเอลสรรเสริญพระเจ้านั้นเพราะพระองค์ได้ประทานพระวจนะของพระองค์ให้แก่พวกเขาเพื่ออะไรที่พระองค์ทรงประทานให้สิ่งแรกนะครับก็คือเพื่อให้ประชากรทำตามไงครับเราจะสังเกตในตอนนี้บอกว่าพระองค์ทรงสำแดงพระวจนะของพระองค์แก่ยาโคบสำแดงบทบัญญัติของพระองค์แก่อิสราเอลการประทานกฎเกณฑ์ให้นั้นกฎหมายกฎเกณฑ์ทั้งหลายเนี่ยนะครับก็คือต้องการให้อยู่ภายใต้สิ่งนั้นขอบคุณพระเจ้าครับที่พระเจ้าประทานพระคัมภีร์ให้กับเราไม่ใช่ให้เราอ่านอย่างชื่นชม ในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าแต่ในทั้งหลายทั้งปวงก็คือพระเจ้าต้องการให้เราเองนั้นเรียนรู้จากการเอากฎเกณฑ์ของพระเจ้านั้นมาใช้ในชีวิตประจำวันของเรา วันนี้เราเองนั้นได้ทำตามพระคำของพระเจ้าแค่ไหนเวลาเราอ่านพระคัมภีร์ในวันหนึ่งต้องได้ว่าพระเจ้าต้องการบอกอะไรกับเราและเมื่อเราอ่านว่าพระเจ้าต้องการบอกอะไรกับเราอธิษฐานขอพระเจ้าครับในแต่ละวันเพราะกฎเกณฑ์นั้นพระเจ้าให้กับยาโคบก็คือชนของพระองค์เจ้าเราเป็นชนชาติของพระองค์เป็นอิสราเอลฝ่ายวิญญาณนะครับอิสราเอลที่ตะวันออกกลางกับเรามันคนละพวกกันนะครับคนอย่าเข้าใจผิดว่าเป็นพวกเดียวกันเราเป็นอิสราเอลฝ่ายวิญญาณของเขาเป็นฝ่ายเนื้อหนังมันคนละกลุ่มกันเราเองต้องยอมรับพระเจ้าแต่อิสราเอลที่อยู่ตะวันออกกลางยอมรับกฎเกณฑ์ของพระเจ้าผมเชื่อว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นก็จะหายไปแต่เนื่องจากพวกเขาไม่ยอมรับกฎเกณฑ์ของพระเจ้าครับเขาจึงต้องต่อสู้ด้วยความยากลำบากด้วยตาแทนตาฟันแทนฟันนะครับจนทุกวันนี้เนื่องจากไม่ได้รับกฎเกณฑ์ของพระเจ้าอย่างแท้จริงต่อไปพระคัมภีร์กำลังบอกว่าเราเองสามารถช่วยสังคมได้เช่นเดียวกันครับให้คนได้กลับมารับพระพรจากพระเจ้าโดยการให้เขากลับมายึดถือกฎเกณฑ์ของพระเจ้าเพราะมันไม่ใช่เป็นแค่คำสอนแต่มันเป็นชีวิตพระคำของพระเจ้ามีชีวิตและฤทธิเดชดังนั้นเองพระองค์จึงสามารถให้พรได้เอาละครับนั่นคือประการที่หนึ่งประการที่สองครับที่พระองค์ทรงสำแดงพระวจนะของพระองค์แก่ประชากรก็เพราะพระองค์ทรงเห็นคุณค่าว่าพวกเขามีคุณค่าสำคัญมากกว่าประชาชาติอื่นในโลกแน่นอนครับว่าคำที่พระองค์ได้ทรงสอนไม่ใช่สอนคนทั่วไปแต่พระองค์ทรงสอนกับลูกของพระองค์และคนใดก็ตามที่ยอมรับคำสอนนั้นก็คือลูกของพระองค์เจ้าและเมื่อเขายอมรับคำสอนนั้นและบทบัญญัติของพระเจ้าพระพรก็จะเกิดขึ้นกับพวกเขาเราต้องเข้าใจนะครับในสมัยก่อนเนี่ยนะครับจะมีชาวยิวแล้วก็จะมีคนต่างชาติกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มต่างชาติที่กลับมานับถือ พระเยโฮวา พวกนี้ก็คือพวกที่เข้าจารีตยิวนั่นเอง แต่ขอบคุณพระเจ้าครับ คนเหล่านั้นที่เข้าจารีตยิว มักจะเป็นคนที่ขวนขวายถ้อยคำของพระเจ้าอย่างมากทีเดียว และไม่ว่าเขาจะเป็นใครครับ ต่างชาติโดยกำเนิด หรือจะเป็นคนต่างชาติที่กลับมาเชื่อในพระองค์ คนต่างชาติเหล่านั้นในสายตาของชาวยิวอาจจะเป็นคนละชั้นกัน แต่สำหรับพระเจ้า พระองค์เห็นคุณค่าของพวกเขาเหมือนกัน เพราะเขายึดถือพระคำของพระเจ้าเหมือนกัน ในวันนี้คริสตจักรของพระเจ้า เราอยู่ระดับเดียวกันครับ ทุกคนเป็นคนของพระเจ้า เราขอบคุณพระเจ้าครับ แม้ผู้ยิ่งใหญ่แบบเนบูคัดเนสซาร์ พระองค์ก็ยังไม่ทรงประทานสิ่งดีๆอย่างนั้นให้เขาเขาเลยครับ เพราะเขาเองนั้นยังไม่ได้เชื่อถือพระองค์อย่างเต็มที่ จะเป็นแม้แต่กษัตริย์ไซรัสที่ให้โอกาสอิสราเอลกลับคืนมา พระองค์ก็ไม่ได้ประทานบัญญัติให้กับพวกเขา แต่พระเจ้าก็ประทานบัญญัติ ถ้าเขาเชื่อฟังเขาก็จะได้รับพร ขอบคุณพระเจ้าครับ แต่สำหรับอิสราเอลทั้งประเทศ พระองค์ได้ประทานบทบัญญัติของพระองค์ให้กับเขา เขาจะเชื่อฟังหรือไม่ขึ้นอยู่กับพวกเขา วันนี้พระวจนะของพระเจ้าอยู่ในมือของเรา เมื่อเราอ่านปั๊บนะครับ เราเชื่อไว้วางใจพระองค์ เราได้รับพรตามสิ่งนั้นนะฮะ เพราะพระองค์ต้องการคนที่ดำเนินชีวิตตามพระคำของพระองค์ เพราะเรามีคุณค่าในสายพระเนตรของพระองค์ อธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าข้าพงหลายเป็นชนชาติของพระองค์ ได้รับสิทธิพิเศษในการประทานบทบัญญัติ แต่โปรดให้ข้าพงหลายได้เห็นคุณค่าที่จะกระทำตาม ไม่ใช่เป็นเพียงแต่ภาคภูมิใจในความเป็นธรรมิกชนของพระเจ้า แต่ข้าพงหลายจะตั้งใจกระทำตามคำของพระองค์ ตามที่พระองค์ได้ทรงประทานบทบัญญัติของพระองค์ไว้ เพื่อความยินดีความสมบูรณ์พูนสุขที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้จะบังเกิดกับข้าพระองค์ทั้งหลาย อธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เชิญครับ